แสงเข้าตา เบาๆ ว้ายขนาดเบาๆ เบาๆเบาๆ เบายัง ดูน้ำนะคะมาจับวินาทีเบาก่อน อ่ะเดี๋ยวมาจับวินาทีดิยื่นโทรศัพท์มาให้ดูเห็นเข็มวินาที ถังแห้งๆเลยนะดูนะถังแห้งๆใหม่ๆสดๆเลยนะคะไม่มีน้ำเลยนะ อ่ะ จับช่วยกันนะ เบาได้เบาอ่ะเบา เอามาจ่อๆปากหน่อย ประมาณนั้นอ่ะเริ่มนะ เอาเลย
ไม่ใส่ถุงมือ อืม ไปเลยมัน
พอน้ำออกมาแล้วก็กดเข็มวินะ น้ำมาแล้วนะข้างหลังมาแล้ว โอเค กี่วิจ๊ะ
5.13
5.13 เพลา10บวก6นะคะเป็น16สายส่งน้ำ70เมตรเส้นเดิมค่ะ บุบะเลยบล็อกค่ะนะ กี่วินะ
5.13
5.13 5 วินาทีเต็มถัง200 ลิตรนะคะ โอเคไป กลับไปโกยได้ สูบแป๊บเดียวเห็นหัวปั๊มแล้วนะคะ น้ำยุบไปเห็นได้ชัดเลย โอ้น้ำมันซึมมาจากนู่นอีกนี่หว่า น่าเห็นไหมน้ำมันซึมมาจากนู่นอีกนะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ๊โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ LINE ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์